ละครซีรีส์เกาหลีเรื่อง ปิ๊งรักยัยตัวร้ายตอนที่ 5 ความเดิมในตอนที่แล้ว จีอึนได้แอบหลงรักเพื่อนข้างห้องที่มาใหม่ ที่ชื่อว่าซันโฮ โดยมีมุนอาเป็นตัวกลางนั่นเอง เอาละจ้ะนักเรียนทุกคน ในครั้งก่อน ครูจำได้ว่าครูได้ให้การบ้านไปนะจ๊ะ และในวันนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องส่งแล้ว ใครรู้ตัวว่าทำแล้วก็สบายใจไป ส่วนใครที่ไม่ได้ทำก็เตรียมตัวรับโทษนะจ๊ะ อาจารย์แทยอนถึงแม้ว่าเธอจะใจดี แต่ถ้าเป็นเรื่องเรียน เธอก็เข้มงวดไม่เบาเลยนะคะ เทอมนี้กิจกรรมเยอะ นักเรียนทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าเวลาเรียนอาจจะน้อยลง และเร็วๆนี้ก็จะมีงานกีฬาสีแล้วด้วย เฮ้ย งานกีฬาสีฉันชอบอ่ะ ฉันก็ชอบเหมือนกัน ว่าแต่ฉันลืมทำการบ้านของอาจารย์แทยอนนะสิ ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็แค่ลืมทำการบ้าน แต่อาจารย์แทยอนไม่เหมือนคนอื่นนะ กีฬาสีปีนี้ ฉันคิดว่าฉันจะลงแข่งฟุตบอลละซอนมิน นายว่าไงเอาด้วยหรือเปล่า แต่ว่าฉันก็ลืมไปว่านายเก่งว่ายน้ำนี่นา ของมันแน่อยู่แล้ว ปีนี้ฉันจะต้องคว้าเหรียญทองมาอีก สาวๆต้องกรี๊ดฉันลั่นสระแน่นอน กังยูนั้นเก่งฟุตบอล ส่วนซอนมินนั้นเก่งว่ายน้ำ ทั้งสองคนก็มีดีไปคนละแบบนะคะ ใครว่านายจะได้เหรียญทองคนเดียวล่ะ ฉันก็จะต้องคว้าเหรียญทองด้วย เอาล่ะเอาล่ะ นักเรียนทุกคนเงียบจ้ะ มาที่เรื่องการบ้านของครูก่อน ซอนมิน เธอทำมาหรือเปล่า แน่นอนครับ ผมต้องทำมาอยู่แล้ว ผมชอบวิชาอาจารย์ที่สุด กังยูนี่คงไม่ต้องถามนักเรียนดีเด่น อาจารย์คะ หนูก็ทำมาค่ะ ถึงแม้ว่าหนูจะป่วนแต่หนูก็ไม่ลืม โอเคจ้ะ จีอึนทำไมเธอเงียบไป ทำการบ้านมาหรือเปล่า หนูลืมค่ะอาจารย์ เฮ้ย มัวทำอะไรอยู่ สมองนะไปหมดแล้วนะ ยังเป็นเด็กอยู่ ขี้ลืมได้ยังไง คือว่าพักนี้หนูขี้ลืมนะคะอาจารย์ ให้อภัยหนูด้วยนะคะ เอางั้นเหรอ มันจะดีเหรอจ๊ะ ดีสิคะอาจารย์ หนูสัญญาว่าครั้งหน้าหนูจะไม่ลืมค่ะ ฟังดูดีมีเหตุผลนะ แต่ครั้งนี้ฉันต้องทำโทษเธอออกไปยืนหน้าห้องจ้ะ โอ้ยอาจารย์ใจร้ายจังเลยอ่ะ ในขณะที่จีอึนถูกทำโทษให้ยืนหน้าห้องอยู่นั้น ซันโฮเพื่อนข้างห้องที่เธอแอบหลงรักก็ได้เดินผ่านมาพอดี แถมเขาก็ยังเข้ามาทักทายเธอด้วย อ้าวจีอึนมาทำอะไรตรงนี้ล่ะ ไม่เรียนเหรอ อ๋อคือว่าฉันมาชมนกชมไม้น่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเรียนนะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย มีอะไรบอกฉันได้นะ มีสิ วันเสาร์นี้เธอว่างไหม ไปดูหนังเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ คือว่ามุนอาเขาไม่ว่างน่ะ หรือว่าถ้าเธอมีการบ้านหรือรายงานที่ไม่อยากทำก็ให้ฉันช่วยทำได้นะ โอ้อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลย แต่ว่าวันเสาร์นี้ฉันไม่ว่างนะสิ เอาไว้วันอื่นแล้วกันนะ จีอึนรู้สึกผิดหวังนิดๆ แต่วันนี้เธอก็มีความสุขมากที่ได้คุยกับซันโฮ จริงดิ เขาเดินเข้ามาทักเธอเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว ว่าแต่คุยกันเรื่องอะไรอ่ะพอจะบอกฉันได้ไหม ก็เรื่องทั่วๆไปอ่ะแหละ แต่ว่าฉันมีความสุขมากเลยที่วันนี้ได้คุยกับเขา นี่ใกล้เวลาพักเที่ยงแล้วละสิ ใช่แล้ว เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวกันดีกว่านะ ฉันอยากจะกินข้าวมันไก่จากเมืองไทย ในขณะที่กังยูและซอนมินกำลังจะลงไปกินข้าวเที่ยง เขาก็ได้แอบเห็นซันโฮกำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง และได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือแฟนของซันโฮเอง วันนี้ฉันมีธุระที่โรงเรียนของเธอน่ะ ก็เลยแวะมาหาเธอ แล้วก็อยากจะบอกเธอว่าเย็นนี้อย่าลืมนะ ที่เรามีนัดกัน เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปแล้วนะ ตอนเย็นเจอกันนะจ๊ะ โอเค และเหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้อยู่ในสายตาของมุนอาและจีอึน <laughs> อะไรกันเนี่ย ซันโฮเขามีแฟนแล้วเหรอ งั้นฉันก็อกหักอะสิ จีอึนผิดหวังจนแทบอยากจะร้องไห้ แต่เธอก็ร้องไห้ไม่ออก เอาน่าจีอึน ตอนนี้เรายังเรียนหนังสืออยู่นะ ในอนาคตเธอก็ต้องเจอผู้ชายมากมาย ตอนนี้เราตั้งใจเรียนดีกว่านะ ฉันรู้ ฉันเข้าใจ จากนี้ไปฉันจะไม่แอบชอบใครแล้วล่ะ เพราะชอบก็ต้องผิดหวัง หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จ มุนอาก็ได้เจอกับซันโฮโดยบังเอิญ เธอจึงเข้าไปแอบถามเพื่อให้แน่ใจว่าผู้หญิงคนนั้นใช่แฟนของซันโฮจริงไหม ใช่แล้ว เขาคือแฟนของฉันเองล่ะ เขานิสัยดีมากเลยนะ คอยห่วงใยฉันตลอด เมื่อรู้ความจริงว่าซันโฮมีแฟนแน่นอน มุนอาก็จะได้ไปบอกกับจีอึนให้ตัดใจและตั้งใจเรียนต่อไป